เจมส์คือเกินเกินความคาดหมายมาก คือไม่เคยคิดว่าเจมส์เขาจะแบบทั้งร้องทั้งเต้นแล้วก็แบบโหทั้งเรื่องเนาะแล้วก็แบบเก่งมากๆ แล้วก็มีอยู่ฉากหนึ่งซึ่งมีประทับใจมาก แต่ว่าบอกไม่ได้ค่ะว่าเป็นฉากอะไรต้องมาดูเองรับรองว่าจะต้องกรี๊ดเจมส์แบบหนักมาก แน่นอนเรื่องเนี้ยก็เกี่ยวกับเอ่อวันสละโสดใช่ไหมคะกับโจทก์เก่าๆก็เป็นเรื่องของความรักนะคะ เป็นเรื่องของความรักที่บ่งบอกถึงว่าเนื้อคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันนะแล้วก็ความรักก็คือมันจะมีอุปสรรคต่างๆ ยิ่งเป็นรักแท้มักจะมีอุปสรรคนะคะยังไงเนี่ยมันก็ต้องฝ่าอุปสรรคไปได้ แต่ว่าถ้ามาดูเรื่องเนี้ยก็จะได้รู้แล้วก็ได้มุมมองชีวิตความรักแบบใหม่ ๆ หรือว่าบางเรื่องเราอาจจะเคยเจอแบบนี้ขึ้นมา เราก็อาจจะมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ค่ะค่ะ ก็เรื่องนี้สนุกมากๆค่ะ ประทับใจมากอย่างที่บอกนี่คือบทแบบ เรียบเรียงใหม่ นักแสดงก็เข้มข้นสุดยอดแล้วก็ที่สำคัญมาดูน้องเจมส์นะคะโหหล่อมากเป็นเจ้าบ่าวที่หล่อที่สุด เจ้าสาวก็น่ารักมากค่ะ แบบดูแบบเหมาะสมกันมาก ๆเลยค่ะ
ใช่
อุ้ยอีนบมึงแน่ใจเหรอมึงจะหันตูดให้กูอะ
ขอยิงฟันกว้างๆนะครับมา
กูยิงฟันหรือยิงมึง
อยู่กับวันนี้ เชื่อในคนนี้